กามเปรียบด้วยหลุมถ่านเพลิง คฤหบดี เปรียบเหมือนหลุมถ่านเพลิงลึกชั่วบุรุษหนึ่ง เต็มด้วยถ่านเพลิงที่ปราศจากเปลวและปราศจากควัน ครั้งนั้นบุรุษผู้หนึ่งผู้ต้องการเป็นอยู่ไม่อยากตาย รักสุขเกลียดทุกข์มาสู่ที่นั้น และมีบุรุษที่มีกำลังกล้าแข็งอีกสองคน จับบุรุษนั้นที่แขนแต่ละข้างแล้วฉุดคร่าพาไปยังหลุมถ่านเพลิง คฤหบดีท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะไม่บิดตัวดิ้นไปทางโน้นทีทางนี้ทีบ้างแลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าบุรุษนั้นรู้อยู่ว่า ถ้าเราจะตกลงไปสู่หลุมถ่านเพลิงนี้ไซ เราก็จะถึงซึ่งความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะข้อนั้นเป็นเหตุพระเจ้าข้าดังนี้ คฤหบดีด้วยเหตุนี้แหละ สาวกของพระอริยเจ้าย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้ว่า กามทั้งหลายอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วว่า มีอุปมาด้วยหลุมถ่านเพลิง เป็นสิ่งที่ให้เกิดทุกข์มาก ทำให้คับแค้นใจมากและมีโทษอย่างยิ่งดังนี้ ครั้นเห็นกามนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้ว ก็เว้นเสียโดยเด็ดขาดซึ่งความเพ่งมีประการต่างๆอันอาศัยอารมณ์ต่างๆแล้วเจริญซึ่งความเพ่งอันเดียวอันอาศัยอารมณ์อันเดียว อันเป็นที่ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือของอุปทานอันมีอยู่ในเหยื่อโลกโดยประการทั้งปวงแล